อ่ะได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อนางสาวเสียภาสุภาพค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงสร้างของโลกค่ะ โลกประกอบไปด้วยสามชั้นนะคะ ได้แก่ชั้นเปลือกโลก ชั้นเนื้อโลก และชั้นแก่นโลกค่ะ เนื้อชั้นเปลือกโลกเนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตร โดยจะมีส่วนประกอบเป็นสองส่วนคือภาคพื้นทวีปมี มีความหนา สามสิบห้าถึงหกสิบ กิโลเมตร ส่วนประกอบส่วนใหญ่จะเป็นไฟอันค่ะ แล้วก็ภาคพื้นมหาสมุทรเนี่ยจะมีความหนาประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตร ส่วนประกอบต่างๆก็คือไฟมาค่ะ เนื้อโลกเนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรค่ะ ส่วนบนสุดของเนื้อโลกเนี่ย จะอยู่ใต้ฐานธรณีค่ะ มีความหนา ห้าถึงเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร <coughs> เนื้อโลกส่วนบนจะอยู่ที่ความลึก สี่ร้อย กิโลเมตร ส่วนประกอบหลักจะเป็นแมกมา แล้วก็เนื้อโลกส่วนล่างเนี่ยจะมีความลึกอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร ส่วนประกอบจะเป็นหินหนืด แก่นของโลกมีความหนาประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยแก่นโลกส่วนนอกเนี่ยจะอยู่ที่ความลึก สองพันเก้าร้อย ถึง ห้าพันเจ็ด ห้าพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ส่วนประกอบจะเป็นเหล็กและนิกเกิล แก่นโลกส่วนในจะมีความลึกอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ส่วนประกอบสำคัญคือเหล็กและนิกเกิล ลักษณะเป็นของแข็งค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ